ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่ะ <laughs> อร่อยไหมลูกเบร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 ก <laughs> อร่อยไหม <laughs> โอ้ย <laughs> ไปอาบน้ำกันจ้า โอ้ยดูท่าเดิน <laughs> ตัวขาวเลยนะคะ เช้าเช้า ดีที่ไม่ตกนะคะ เมื่อคืนฝนไม่ตกนะคะ พี่บุญมีอาบน้ำเสร็จก่อนแล้วนะคะเหมยช้านิดนึงนะคะ น้องเหมยบอกขอแวะหน่อยคุณพ่อ <laughs> ให้หนูแวะหน่อยนะคะ นี่ยังห่วงกินนะคะ นี่ดู <laughs> กินไปด้วยเดินไปด้วย ลีลานิดนึงนะคะ <laughs> โอ้พี่อาบน้ำเสร็จแล้ว คนละสีเลย เดี๋ยวต้องไปเคาะฝุ่นก่อนนะคะ ไปเคาะฝุ่นก่อนแล้วค่อยอาบ <laughs> ไปเคาะฝุ่นก่อน <laughs> ตัวขาว เข้าบ้านเคาะฝุ่นก่อนเนาะนะคะนี่ ถึงบ้านแล้วดูคุณพ่อได้อะไรมาให้กินวันนี้โอ้ได้ยาค่ะแม่แม่จ๋าปนในรถเลย <laughs> เอาเคาะฝุ่นปาดดูดู <laughs> เอาเคาะฝุ่นเคาะฝุ่น <laughs> นี่ โอ้เทืองโอ้ยเทืองโอ้ โอ้ ลมออกโอ้ยเดินมาเหนื่อย <laughs> เดินมาเหนื่อย <laughs> เมย เอาเมยเคาะฝุ่นโอ้ สบาย สบายสบาย หลับหรือยังไหนขอจับงวงหน่อยหลับหรือยังหลับจริงไหมหูยจับหน่อย <laughs> เคาะฝุ่นก่อนนะคะ เข้าบ้านเคาะฝุ่นก่อนอาบน้ำ ขึ้นหรือยังโอ้ยทำตาปิบๆโอ้ย หมดแรง <laughs> ค่ะฝากเหมยเมยน้อยด้วยนะคะ ฝากน้องเหมยด้วยค่ะ